สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทาง ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนา Channel ลงแนวทาง 2 แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้วันที่ 4 วันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 ค่ะ เดือน 6 เข้ามาแล้วค่ะ คุณผู้ชม เดือน 6 เข้ามาแล้วก็จะเป็นเดือน 6 หยังล่ะวะติ เดือน 6 บุญบั้งไฟค่ะ บุญบั้งไฟบ้านนั้นบ้านนี้ค่ะ คุณผู้ชม เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาเจ้ามักจัดให้ตรงกับเสาร์อาทิตย์ค่ะ บุญบั้งไฟเป็นบุญขอฟ้าขอฝนค่ะ บูชาพญาแถนค่ะ ตามความเชื่อของโบราณเพิ่นพาเฮ็ดมาค่ะ ช่วงนี้ค่ะ มื้อวานก็ไปบุญบั้งไฟอำเภอโนนสังนะคะ บ้านกุดดู่มื้อวานค่ะ คุณผู้ชม เขาเจ้าแห่บั้งไฟค่ะ เพื่อขอฟ้าขอฝนตามความเชื่อนะคะ ฝนฟ้าสิดีบ่ค่ะ ปีนี้เป็นจั่งใด สิคือปีที่แล้วบ่ค่ะ ฝนมาแต่หัวปี ก็บ่แม่นฝนแท้ค่ะ คุณผู้ชม ช่วงฝนแท้ๆ หลังพฤษภามิถุนานี่ล่ะ เดือนประมาณมิถุนานี่ค่ะ ก็จะฝนแท้มาเนาะ เดือน 6 เดือน 7 ค่ะ คาดหุด ไถหุด คาดนา คาดไถ คาดดิน หว่านกล้า ปลูกข้าวค่ะ นะคะ สำหรับชาวนาเนาะ จินตนาก็เห็นอยู่แค่นี้ค่ะ ทางภาคอื่นๆ ช่วงนี้บ่รู้ว่าเฮ็ดหยังค่ะ แต่อีสานบ้านเฮาก็คือใกล้สิฮอดหน้าลงทำนาเนาะค่ะ เดือน 6 เดือน 7 ล่ะ หลังสงกรานต์ก็มีแต่เตรียมกันทั้งนั้น แต่ว่าซุมื้อสำบายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เว้าสู่กันฟังก่อนค่ะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะ เว้าแต่เรื่องแนวทางหลายก็เมื่อย แนวทางก็บ่เข้า แฮงเมื่อยตื่มกันเข้าไปอีกค่ะ จินตนากะขอโทษหลายๆ ค่ะ ที่แนวทางบ่เข้ามื้อวานนะคะ มื้อวันศุกร์อะค่ะ แนวทางบ่เข้าค่ะ ทุกๆ เซียนเลยค่ะ คุณผู้ชม บ่มีผู้เซียนใดเข้าเลย รัฐบาลไทยว่าซั่นกะ เป็นไปได้จั่งใดค่ะ คุณผู้ชม มีของเซียนอุดรเข้าอยู่คนเดียว 06 กับของปู่คำชนบ่เนาะ ฮึ ไผนี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ลาวพัฒนามีของพ่อเซียนเพ่งบ่ ของพ่อเซียนเพ่งเข้าค่ะ แล้วก็ไอ้ของเซียนอุดรนะคะ มีสองเซียนเท่านี้ เอาค่ะ คุณผู้ชม มันบ่เข้าก็ขอโทษหลายๆ ค่ะ สุดฝีมือเนาะ แต่ถ้าแนวทางเข้าก็ดีไปค่ะ จินตนาก็นอกจากขอโทษแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่อุตส่าห์เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาค่ะ มีแต่แนวท้อๆ มาตลอดก็อยู่ได้ย้อน FC เนาะค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เลยเด้อค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางค่ะ ลาวพัฒนารวมเซียน หกเซียนนำกันค่ะ เป็นแนวทางการคำนวณค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาค่ะ อยากจุดธูปอยู่ค่ะ แต่ว่าจุดธูปเจ้าที่เพิ่นเงียบเหงาค่ะ ช่วงนี้เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ค่ะ ปกติขอได้ดีๆ แต่ช่วงนี้นะคะ จักเป็นจั่งใดค่ะคุณผู้ชม ดวงจินตนาบ่ค่อยดีค่ะ ดวงตก แต่บ่แม่นตกร้ายแรง รู้แต่ว่าดวงโชค ไอ้หยังก็ค่ะ โชคลาภบ่มีค่ะคุณผู้ชม เป็นช่วงนี้ค่ะ เอาบ่ว่ากันหลายค่ะคุณผู้ชม ไปเบิ่งแนวทางดีกว่าค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 5 ค่ะคุณผู้ชม วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 2568 ค่ะ วันจันทร์นี้ลุงส่งให้วิ่ง 5 กับ 2 บนล่างค่ะ 5 แล้วก็ 2 บนล่าง จับคู่ค่ะ 51 21 เอ้ย มีเลขติดนำค่ะคุณผู้ชม เลขติด 5 กับ 2 มี 1 4 8 ค่ะ แล้วก็นอกจากเลขติดแล้วเพิ่นจับคู่ให้ก็มี 51 54 58 21 24 28 แคนๆ ค่ะคุณผู้ชม งวดก่อนเพิ่นเข้า 91 ค่ะ เพิ่นหั่น แนวทางเพิ่นเข้าอยู่ค่ะ งวดของวันพุธนะคะ ของวันพุธเข้า วันศุกร์หลุดค่ะคุณผู้ชม ขอเบิ่งวันศุกร์ที่ 2 นะคะ วันศุกร์ที่ 2 ให้วิ่ง 2 กับ 5 ค่ะ จินตนาเขียนผิดเด้อค่ะคุณผู้ชม อันเทิงๆ นี่ค่ะ วิ่ง 2 กับ 5 ค่ะ แล้วก็จับคู่บ่เข้าค่ะคุณผู้ชม ผลออก 44 เนาะค่ะ 4 บ่มาค่ะคุณผู้ชม เพิ่นบ่ให้ได้ 4 มา เพิ่นให้แต่ 5 เนาะค่ะ เฉียดแต้มเดียวค่ะคุณผู้ชม อันนี้แนวทางของลุงทรงค่ะ ไปกลับบนและล่างนะคะ แล้วก็ 54 24 58 28 เป็นตัวเน้นเด้อค่ะ เพิ่นเน้นสี่คู่นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ จินตนาไอ้นั่นไว้เมื่อคืนค่ะคุณผู้ชม เอาว่าแต่ผู้เพิ่นให้มาก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มาก่อนก็ลงก่อนเลยค่ะ ของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชม เซียนอ้าย วิ่ง 4 กับ 2 ค่ะ เซียนอ้ายวิ่ง 4 กับ 2 แล้วก็เลขติด 4 กับ 2 ก็มี 5 6 7 8 ค่ะ 5 6 7 8 แล้วก็จับคู่ 2 ตัว 8 คู่ด้วยกันค่ะ ไปกลับบนล่าง ก็สิเป็น 16 เนาะค่ะ 8 คู่ 45 46 47 48 25 26 27 28 ค่ะคุณผู้ชม เลขติด 4 กับ 2 มี 5 6 7 8 ก็คือเพิ่นจับมาใส่นี่ค่ะ 45 46 47 48 เพิ่นจับให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแนวทางของเซียนอ้ายนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะ งวดที่ผ่านมาก็บ่เข้าค่ะคุณผู้ชม งืดหลาย แนวทางที่เป็นไปจั่งซี้ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ บ่ได้ให้เชื่อนะคะ เพราะว่าแนวทางมีไว้ให้เบิ่งค่ะ เบิ่งเปรียบเทียบกันเล่นๆ ไปค่ะคุณผู้ชม ดีกว่าบ่มีแนวเบิ่งเนาะ ถ้าเทื่ออยากเข้ามาเบิ่งได้เห็นค่ะ แล้วก็เซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรงวดที่ผ่านมาก็หลุดคือกันค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นจับคู่บ่เข้าค่ะ 44 09 409 09 ก็บ่มา 44 ก็บ่มีค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นไปได้จังใดเนาะค่ะคุณผู้ชมบ่เฉียดจักเจ้าจักคนนี่แหม เป็นตะเหลือใจคักให้ ค่ะเซียนอุดรวันนี้ให้4กับ3เป็นตัววิ่งค่ะเลขติด4กับ3มี5 6 7 8ค่ะ จับคู่2ตัว ไปกับบนล่าง5 4 6 4 7 4 8 4 3 5 3 6 3 7 3 8ค่ะคุณผู้ชมเลี่ยงง่ายค่ะไปกับบนล่างนะคะ8คู่ค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชม คันแนวทางบ่เข้าก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะขอโทษหลายๆอีหลีค่ะ นะคะแล้วก็ของหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชม หนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมา หนุ่มภูพานเป็นจังได้ หนุ่มภูพานกะบ่เข้าคือกันค่ะกะบ่เข้าคือกันขอโทษหลายๆเด้อค่ะ FC ติดตามหนุ่มภูพานอยู่หนุ่มภูพานที่ว่านี่ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเป็น บ้านเพิ่นอยู่ ภูพานเฮานี่ล่ะค่ะหนองบัวลำภูเฮานี่ล่ะนะคะเขตแดนอุดรนี่ละค่ะคุณผู้ชมมีคุณผู้ชม FC เพิ่นสงสัยนะคะสำหรับผู้เพิ่นบ่ได้ติดตามมาตะกอนเนาะค่ะเพิ่นสงสัยว่าเป็นช่องของหนุ่มภูพานไหมบ่แม่นเด้อค่ะคุณผู้ชมอันนั้นของเพิ่นเพิ่นคำนวณเองลงเองสินะอันนั้นช่องเพิ่นค่ะอันนี้บ่มีช่องเด้อค่ะคุณผู้ชมเพิ่นคำนวณแนวทางมาเอามาฝากคุณผู้ชมแนวทางเดินดีมาตลอดค่ะเดินดีมาตลอดแต่งวดนี้ก็หลุดไปเดือนนี้เพิ่งหลุดเดือนเมื่อกี้หลุด2ครั้งค่ะเมษาหลุด2ครั้งงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมจะหลุดไหมเพราะว่าหลุดไปแล้วต้นเดือนเลยนะคะวันที่2วันศุกร์ที่ผ่านมาพร้อมกับรัฐบาลไทยนะคะ หนุ่มภูพานงวดนี้ให้5 6 8 7ค่ะจับคู่25 26 27 28ไล่กันไปเลยค่ะคุณผู้ชมเนาะบ่เขาให้รู้ไปนะคะคุณผู้ชมเนาะ เอามาใจหายแท้ ไม่อยากอุตส่าห์แท้แนวทางนี้ ค่ะต่อไปค่ะ ของแอดจินค่ะคุณผู้ชมแอดจินให้6กับ4 6แล้วก็4แล้วก็ จับคู่6คู่ด้วยกันค่ะ6คู่มี62 63 64 42 43 47ค่ะคุณผู้ชม หลุดงวดที่ผ่านมาก็หลุดคือกันค่ะให้2กับ5นะคะ4 5เฉียดอยู่แต้มหนึ่งมี4 2 4เลข4 2ตัวค่ะคุณผู้ชม เอาก็ว่ากันไปเนาะค่ะเอาค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่ สนใจเบิ่งแนวทางค่ะแล้วก็ขอโทษเด้อค่ะแนวทางหลุดไป ต่อไปค่ะ ยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาวงวดที่ผ่านมาเข้าวิ่งอยู่ค่ะคุณผู้ชม เข้าเลขวิ่งนะคะ วิ่ง 6 กับ 4 ผลออก 44 409 44 09 แล้วก็งวดนี้ให้ 9 กับ 7 จับคู่ 94 95 96 74 75 72 ค่ะคุณผู้ชม วันนี้ลาวพัฒนาวันจันทร์นะคะ แคปหน้าจอค่ะ ยายนางตำลาวเสร็จแล้วก็เป็นเด่นเดินดีค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดีงวดที่ผ่านมา เข้าอยู่ค่ะ เข้าอยู่ งวดที่ผ่านมา 456 เข้า 44 แล้วก็ 409 ค่ะ งวดนี้ 890 890 สิมาบ่ค่ะคุณผู้ชม ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ ยังบ่ทันได้หลุดอยู่ค่ะคุณผู้ชมนี่ เอ๊ะ แต่ก็หลุดวันพุธเนาะค่ะ หลุดวันพุธมาเข้าวันศุกร์นะคะ วันพุธหลุด วันพุธที่ 30 เอ้ย วันพุธก็เข้าอยู่ 95 นะคะ นี่ วันที่ 30 เนี่ยค่ะ 30 เมษานี่ ก่อนนั้นจั่งค่อยหลุดเนาะค่ะ ก่อนวันพุธ นี่ค่ะ 07 702 2 บ่มีค่ะคุณผู้ชม 4 ก็บ่มี 5 ก็บ่มีนะคะ ก็เลยหลุดนะคะ อันนี้หลุดไป แล้วก็มาตามงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม เอา ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel นะคะ มื้อนี้ค่ะ ถ้าจินตนาเว้าอีหยังที่ติดๆ ขัดๆ บ่ราบรื่นนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าฟ้าวนำค่ะ แล้วก็แดดก็ฮ้อนแฮง แล้วฟ้าวนำลูกค้านะคะ ก็เลยอยากเทิงอยากฟ้าวลงแนวทางค่ะ เทื่อยืดผมแล้วมันเมื่อยค่ะ ก็เลยฟ้าวลง บัดนี้ก็เหลียวหน้าเหลียวหลังค่ะ เลยเว้าผิดเว้าถูก ขออภัยหลายๆ ค่ะคุณผู้ชม เอา ขอให้แนวทางวันนี้นะ วันจันทร์ที่ 5 นะคะ พาคุณผู้ชมม่วนๆ เพลินๆ ไปกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข โชคดีทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนาขี้จ่มขี้บ่นค่ะคุณผู้ชม ย้อนบ่มีเนาะ อิหยังก็ขาดๆ เขินๆ ไหลกะจ่มเลยน้อยใจค่ะคุณผู้ชม เอา มีกำลังใจนำคุณผู้ชมนี่ล่ะ ก็เฮ็ดลงให้คือเก่าค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ